สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมถาวรฟาร์มมหาสารคามมีของดีของใหญ่ใส่ยักษ์มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องสำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับพี่น้องอยากได้ใส่ใหญ่ๆสไตล์ลูกกระทบเบิ่งแต่พี่น้องนะครับ3ตัวยืนอยู่พุ่นก็มีแต่ ว่ามันสร้างมีเขาหุ่นละพี่น้องนะครับทางพุ่นนะครับผมใส่ใหญ่ๆเลย160ขึ้นสำหรับผู้กำลังอยากจะได้สายลูกกระทบใหญ่ๆต้องชมในคลิปนี้เลยพี่น้องของพี่ถาวรเดี๋ยวทักทายกับพี่พระเจ้าน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มีจากตัวไอ้มือนี้ให้พี่น้องเฮาได้เบิ้งน้ำมือนี้
มี6ตัวครับผม
มีทั้งหมด6ตัวครับพี่น้องให้พี่น้องเฮาได้รับชมนะครับมือนี้6ตัวเอาข้อของพี่ถาวรอยู่บ้านใดก็ครับ
ครับผม บ้านโขงกุดหวายครับผมตำบลเกื้อกอำเภอเมืองจังหวัดสารคามครับผม
ตำบลเกื้องจังเมืองอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องตอนนี้โขงกุดหวายน้ำท่วม
ครับผม ครับได้ง่ายครับผม
ง่ายมาอยู่บ้านว่างเง่า
ครับผมหลังวังน้ำเย็นครับผม
นะครับ หลังวัดป่าวังน้ำเย็นเด้อพี่น้องเบอร์โทรไอเบอร์ใดก็ครับ
083ครับผม
083
989ครับผม
989
9048ครับ
9048นะครับพี่น้อง
อีกเบอร์หนึ่งครับผม
เอาอีกเบอร์หนึ่งเบอร์ไล่เบอร์ใดก็ครับ
095ครับผม
095
584ครับ
584
0283ครับผม
0283เอาเดี๋ยวมาไล่ใส่กลางไปหาใส่ยักษ์ครับพี่น้องนะครับผมเอากำลังหยอกกันอยู่พี่น้องนะครับอันนี้เป็นงัวแม่สาวหรือเคยมีลูกมาแล้วครับ
เคยมีลูกมาแล้วครับผม
เคยมีลูกมาแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
เอามาเบิ่งแม่ที่แรกนะครับผมเอาแม่นี่เป็นแม่เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเนาะ
แมนครับผม
สถานะตอนนี้ทับไปได้
ทับแล้วครับผม
ทับกับพ่อใดไว้ครับ ทับกับพอฮุสตัน999เด้อพี่น้องนะครับผสม22กันยา65นะครับใบหลอดมีครบตัวนี้เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้อง
ครับผม
หลอดก็นำเชื่อมีครบเด้อพี่น้องฮุสตัน999ร้อยเท่าไรครับส่วนสูงแม่นี่
150ครับผม
150ได้ครับพี่น้องเบิ้ง
ครับเชื่องหนาดีครับผม
ไงเชื่องจับใบได้ครับพี่น้อง โอ้พี่น้องพูดแล้วนะครับ
ครับ
หนังหนาซาไงครับพี่น้องแม่ที่แรกเปิดมานะครับผมอันนี้ว่าเป็นฝาแฝดครับพี่น้อง2ตัวนี่นะครับผม
ออกสไตล์บามันเลยครับผม เชื่องดีครับผม
ยางไงเลยพี่น้องนะครับผมหนาลึกเลยเอาแม่ที่แรกนะครับทับไว้แล้วห้าพี่น้องเฮาอยากได้เอาไปรุ่นเอานี่หลายไปไหนครับพี่
67ครับผม
เปิดไว้ 67,000 นะครับผมผสมฮุสตัน999เอาไปรุ่นเอาด้วยครับพี่น้องหาสนใจอยากจะได้น้ำอ้ายเพิ่นไปเลี้ยงนะครับเบื้องทางถ่ายจักหน่อยนะครับตำหนิมีบ่อ้ายแม่นี่
แมนครับผม บ่มีตำหนิครับผม
บ่มีตำหนินะพี่น้องหางยาวจนลากพื้นครับพี่น้องเบื้องหางยาวจนลากพื้นชีดลางกระชับดี
ครับผม เชื่องดีครับผม
หัวนมบ่มีติง
หนังหนาดี
ประกันให้145ถึง150เนาะ
150ครับผม
150นะครับวงข้อใหญ่ๆกว้างๆเลยครับพี่น้องเบิ้งนะครับ สูงใหญ่ครับพี่น้องแม่ที่แรกเอาย้ำราคารอบนึงนะครับไอ้
67ครับผม
67,000เชื่องเลยครับพี่น้อง
ครับผม
จับใบได้เบิดนะครับผมเอาบ่ดินบ่ตื่นนะครับผมหนังหนาตาใหญ่ตัวนี้เอาไปรุ่นเอาตำหนิยางเงินบ่มีน้อยเนาะ
บ่มีครับผมบ่มีครับผม
เอาแม่ที่สองครับบาทที่นี่ แม่ที่สองนี่ก็ ปานงัวผูครับพี่น้องหนอกตั้งหลังตรง นะครับเบิ้งครับพี่น้อง หนังดีครับพี่น้องแม่นี่เอานมกะงามนะครับมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งได้เนาะ
ครับ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่สองนี่ทับพอได้ไหมไอ้ เอาตัวที่สองนี่ทับ KF31 นะครับพี่น้อง พอนอกนะครับผมของที่เจเก้าฟาร์มผลงานประจักษ์ช่วงนี้โดดเด่นแห้งครับ31ให้ลูก ผสม25นะครับผมกันยา6หาด้วยครับพี่น้อง เอาตัวนี้ทับเรียบร้อย ส่วนสูง150บวกนะครับเบิ้งโครงสร้างดีๆครับพี่น้อง มีเวลามาเบิ้งตัวจริงก็ได้ตอนนี้น้ำทางสารคามก็ลดแน่หรอครับพี่น้องนะครับถ่วมในเมืองก็จะเหลือแต่แถวๆรอบๆรอบๆลำชีนะครับผมเข้ามาได้
แถวซี่ครับผม <laughs> ครับ
มาเบิ้งว่าบางอย่างก็มาได้ครับพี่น้องถนนก็เที่ยวได้ปกติ บ่ได้แต่เส้นทางคลองชัยทางสิไปกาฬสินธุ์ล่ะพี่น้องนะครับอย่างอื่นก็ไปได้เอาแม่ที่สองฟังราคานะครับอ้ายบาดนี้หลายไปได้ครับ
69ครับผม
อันนี้ก็69,000เลยครับพี่น้องเบิ้ง นะครับ
หกหางครับ
หางไงกกหางนะครับเอาขึ้นตาซังนี่นะครับผมแม่นี่ก็น้ำหนักอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ครับ ฮอด
โอ้ไป
500โลวะบ้านลูกคนเดียว
ถึง
ฮอดนะครับผมว่าฮอดนะ 500โลทั้งคูนะครับผมเบิ้ง
ครับผม หนาลึกดีครับ
โอ้ใส่ใหญ่ครับพี่น้อง หนาบึกเลย69นะครับแม่แรกเท่าไหร่ครับ
67ครับผม
แม่แรก67กับ69ยกคู่ลดได้อีกหลายครับพี่น้องลดราคาได้อีกหลายนะครับผู้สนใจ ตำหนิเรื่องมดลูกกันเดี๋ยวหมอเพิ่นตรวจเช็คให้รับประกันให้พร้อมนะครับผมแม่ต่อไปแม่ที่3นะครับสีแดงเข้มเลยแม่นี่แดงเม็ดบักขามองตรงว่าแดงแต่แขวครับพี่น้อง3โต นะครับสำหรับผู้มักงัวแดงนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนแม่นี่นะครับเอาเทียบกับแม่เมื่อกี้ครับพี่น้องเรื่องโครงสร้างให้เบิ้งเทียบกันเลย โอ้แม่นี่นะครับยืนงามครับพี่น้องเบิ้ง นะครับแม่ที่2อยากให้ได้เอ็กซีเราพี่น้องไปเลี้ยงนะครับบ่แน่ใจนะครับผมให้หมอมาตรวจซ้ำกันเลยเด้อพี่น้องหลายท่านหลายคนมีความกังวลเรื่องมดลูกสิมีลูกได้บ่มีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์บ่นะครับคือขายถือแค่นะครับพี่ถาวรว่าขันของใจนะครับผมมาเบิงนัดมือมาเลยนะครับเพื่อนว่าจะเอาหมอมาตรวจให้ นะครับหรือเอาหมอเจ้าของมาตรวจเองก็ได้เพื่อนผสมไปให้เรียบร้อยก็ไปรุ่นเอาตัวที่3ผสมพอได้ไหมครับ
ตัวที่สามนี่จะเข้าสองจะได้2 เดือนแล้วครับผม
นะครับผมจะได้2 เดือนแล้วนะครับผมผสม
แม่นแต่ล้อหมอซื้อครับผม
เคอรี่นะครับผม143สายพันธุกรรมของDB 1ครับ211ครับพี่น้องนะครับเจ้าเคอรี่นะครับผม เอาจากติวเตอร์ฟาร์มผสมเมื่อวันที่12 สิงหานะครับผม ก็จะเข้า2 เดือนแล้ว
แม่นครับผม
นะครับอันนี้ล่อหมอมาตรวจนะครับ
ล้อหมอมาตรวจครับผม
เอาตัวนี้ที่ตรวจผ่านนะครับผม
ตรวจผ่านบ่ผ่านนี่
การาคาเก่า
ราคาเก่าครับผมเพราะว่า มันมีเมือกขึ้นมาแล้วครับมันมีเมือกสีแดงๆครับอาจจะติด สิติด ก็ว่าได้ครับผมเพราะว่า
เอานะครับผม150ขึ้นนี่นะครับพี่เนาะ
แม่นครับผม
ขั้นติดทองอีกเป็นทองที่ไหน
ทองที่สองครับผม
ทองที่2ด้วยครับพี่น้อง เอาหลายไปได้แล้วครับบาทที่นี่ราคาเปิดไว้
69ครับผม
69,000นะครับผมมีตำนี้คือมองนี้เคยเป็นล่ำปีนะครับผมก็จะเป็นหนังย่นๆนะครับผม
แม่นครับผม
เป็นเหมือนแผลเป็นนะครับจุดเดียวเนาะ
ครับ ครับผม
อย่างอื่นก็บ่มีปัญหาอีหยังแล้วก็ ผู้สนใจนะครับเอาย้ำราคานะครับ
69ครับผม
69,000ได้พี่น้องแม่นี่
ครับ
นะครับ69ประกันให้นะครับผม150ขึ้นนะครับ
แมนครับผม
เอาต่อไปตัวที่
แม่ดำครับ
4 นะครับสีดำครับพี่น้องสำหรับผู้มักของดำนะครับดำดีนะครับผม แม่นี่มีลูกมาอีกตัวแล้วครับ
มีลูกว่าตัวหนึ่งครับผม
มีลูกมาตัวหนึ่งแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับแม่นี่มีลูกมาตัวหนึ่งแล้วสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
155ครับผม
ประมาณ155ได้ครับพี่น้องส่วนสูงเพิ่นผสมพอได้ไหมครับ
ทองว่างครับผม
ตัวนี้ทองว่างบ่ทันได้ทับเนาะ
ตีไปทองว่างครับผมใบมันเสียมันใหญ่ดูโพด
ตัวนี้บ่ทันได้ทับเด้อครับพี่น้องก็
ใหญ่หนีน้ำสองเทียเราปีนี้
เอาส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
55ครับผม
155สูงยาวดีสไตล์ลูกกระทบปลายหูเพียงปากพอดีครับพี่น้องนะครับสนใจอยากได้น้ำพีถาวรไปเลี้ยงกะนะครับโทรมาหาอะไรเพื่อนพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวฟังราคาแม่ที่ ซีจังหน่อยนะครับแม่สีดำเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
49ครับผม
49,000นะครับขึ้นตาสั่งผมว่าบ่หลุด500โลนะครับตัวนี้นะครับ450ถึง500โลเลยนะครับแม่นี่ อู้ครับพี่น้องใหญ่ๆสมสาสมลือขอกถาวรฟาร์มนะครับผมเอาแต่ใส่ใหญ่ใส่บิ๊กมาให้พี่น้องเขาได้ รับชมน้ำกันเลยครับมื้อนี้เอาต่อไปตัวใดครับไอ้
แม่นี่ครับผม
เอาขึ้นในเบิ้งนะครับแม่นี่ น่าจะใหญ่กว่าหมูในคอกมื้อนี้แล้วครับพี่น้อง160ขึ้นแน่นอนนะครับผมประมาณ160ขึ้นไปนะครับส่วนสูง เบิ้งครับพี่น้องอู้ปวดแล้วนะครับ160ขึ้นครับพี่น้องแม่นี่ นะครับทับไปได้
ทับได้เดือนหนึ่งเลยนะครับแต่รอดได้มันตรวจทองแท่นใดครับผม
ทับได้เดือนหนึ่งกับเจ้านิวสติงนะครับผม นิวสติงนะครับพี่น้องสายสติงเล่ 10/0 เป็นพอพันธุ์ของ SG ครับพี่น้องนำเชื้อร่วมเพศ นะครับในทองทับแล้วเรียบร้อยวันที่เท่าไหร่กว่ามือทับ
แม่นครับ มือทับวันที่
13 กันยา 65ด้วยครับพี่น้องขั้นติดทองอีกเป็นทองที่3นะครับแม่นี่
ครับ ครับผม
เอาฟังราคานะครับไอ้หลายไปไหนครับผม
69ครับผม
69,000
เอาไปรุ่นทองเอาครับผม
เอาขั้นติดทองกับราคานี่ด้วย
แม่นครับผม
เอาบ่ว่าติดทองหรือขึ้นราคาเด้อ
บอครับผม
นะครับบ่ขึ้นราคาพี่น้อง
<laughs> เอาไปรุ่นเอาเองเลย
เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องนะครับ
เพราะว่าถ้าได้ตัวทองแจ็คตัว
ครับพี่น้องเบิ้งนะครับใหญ่อีหลีนะครับผมใหญ่อีหลีคูนี่นะครับผม เอาคูนี่สูงใหญ่สมซาสมลืออีหลีครับพี่น้อง มักใหญ่ใส่ยักษ์ตรงคอกพิถาวรเลยนะครับพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนจังหวัดมหาสารคามมาอำเภอเมืองเนี่ยพี่น้องเอาอีกตัวหนึ่ง นะครับ เอาตัวนี้เป็นแม่แยกลูกเนาะ
ว่าผสมได้5 เดือนแล้วเด้ครับตาล่อหมอแมนตาล่อหมอเด้อเสือ
ผสมได้5 เดือนแล้ววะครับ เอาอันนี้ล่อหมอมาตรวจนะครับผม
แมนครับผม
มาฟังราคากันครับพี่น้องนะครับเอาขึ้นไหนเร็วเร็ว นะครับอันนี้ทับได้5 เดือนแล้วด้วยครับพี่น้อง
แมน แต่ใบบ่ได้เอามานะมาซื้อครับผม
เอาเป็นทับพอหลอดเนาะ
แมนครับผม
เป็นทับหลอดนะพี่น้องทับได้5 เดือนแล้ว
แมนครับผม
ท้องที่ใดครับในท้องเพิ่น
ทองที่บบ3ครับผม
ท้องที่3 นะครับพี่น้อง
แมนครับผม
หนาลึกครับพี่น้องตัวนี้ติดกระทบ นะครับแต่ว่าได้เรื่องลำโตครับพี่น้องเบื้องลำโตหนาๆเลยนะครับเดี๋ยวเบื้องทางถ่ายจังหน่อยโนมีติงไว้
บอครับผม
โนมีติงนะครับเอาเงาหางใหญ่ๆเลยพี่น้อง
บ่มีตำหนิหยังครับผม
ครับแม่นี่
รอตรวจท้องทุกตัวครับงัวอยู่นี่
เอาตัวนี้ท้อง5 เดือนเป็นท้องพ่อหลอดมีใบมีหลอด
แมนครับผมหัง
นะครับ
บ่ทันได้ตรวจซื่อ
เอาขันตรวจพันนะครับ
การราคาค่าเก่า
ราคาเก่า
แมนครับผม
เอาห้องตอนมาให้ตรวจกันนะบัดนี้ไล่ไปไหนครับ
69ครับผม
69ตรวจท้องติดท้องก็ถือว่าเป็นกำไรของพี่ของน้องกับ 69 ซ้ำเก่า
แมนครับผมแมนครับผม
เอาหมอมาตรวจมือไหน
ว่าตอนแรกนี่ครับผม
ตอนแรกนี่นะครับพี่น้อง
ตาสียังไหนกับบ่รู้
ตอนแรกนี่นะครับผม
นั่งถ่าหมออยู่นี่
ลงคลิปไปก็น่าจะเป็นมือทัดไปนะครับผม
แมนครับผม
ลงคลิปมือทัดไป นะครับเดี๋ยวจังมาติดตามรายละเอียดน้ำอายเพิ่นนะครับ
หมอเพิ่ นรอคิว
เอา69,000ก็ถือว่าพ่อฟังนะครับผมเอาแม่นี่นี่คือเป็นงัวที่ทับทองเนาะ
ลูกค้าจองไว้ครับผมให้เฮ็ดทองให้ครับผม
ลูกค้าจองไว้ให้ทำทองให้
ลูกค้าทั้ง ครับทั้งอำเภอหนองหิน
นะครับ ราคาทำทองหลายไปไหน
10 กว่าครับผม
101,000เนาะ
ครับผม
อยู่ประมาณแสนต้นๆนี่แหละพี่น้องนะครับผม
ครับ 101,000 120,000ครับผม
101,000 120,000ราคาทำทองงัวใหญ่สี่หลายท่านว่าอยากได้แม่ใหญ่สี่ไปอุ้มทองนะครับเฮ็ดให้มันทองให้ในหน้านะครับผมอยากเอาแบบติดทองไปเลยนะครับผมก็จังถามกับพี่เพิ่นเอาเด้อครับพี่น้อง เอานะครับตัวนี้ติดทองส่งมอบกันในราคา110,000ครับพี่น้องแม่นี่ก็
120,000 120,000
อ๋อ120,000 นะครับผมติดทองเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับผม ส่งปีใหม่นี่
เอาตัวต่อไปตัวนี้ก็ทำทองเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้ก็ทำทองหลายไปเลยครับตัวนี้แม่นี่ทำทอง
การราคาสูสีกันครับผม
ถ้าพอได้ไปเนี่ยแหละครับนี่
ทับไอ้ KF ไปหมดครับผม
เคฟ31เนาะ
แม่นครับผม
เคฟ31ทั้งสองตัวเลย
แม่นตอนนี้ติดจองเพิ่นเอาจองเอาไปแล้ว
ตัวนี้จองแล้ว
เหลือแต่ส่งเพิ่นครับผม
แต่ว่าตัวนี้พ่อนี้มีใครจองเนาะแต่ว่าใส่31ไว้แล้ว
แม่นครับผม แม่นครับผม
ผ่านรอบไป
มืออื่นผ่านรอบครับผม
เอานะครับผม
โอ้ผ่านแล้วครับผมแต่มือนี้ตัวนี้มืออื่นผ่านรอบ
ตัวนี้นะครับผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบแล้ว แม่นครับผม
นะครับตัวที่ติดจองกับมืออื่นนะครับ
แม่นมืออื่น15 ผ่านรอบครับผม
มืออื่นผ่านรอบนะครับผม เอาสนใจกับมาเบิงน้ำผีถาวรงัวทุกตัวอยู่นี่นะครับผมหาแต่ใส่ใหญ่ไหมพี่น้องมักกะอยากได้เพิ่มหรือว่าอยากจะได้ส่งแบบนี้อีกหลายตัวกับบอกพี่ถาวรแล้วหาไว้ให้ออเดอร์มาเลยครับพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับเบอร์โทรพี่เบอร์ใดก็ครับ
083ครับผม
083
989ครับ
989
9048ครับผม
9048ได้ครับพี่น้องนะครับ add ไลน์มาเบอร์ใดก็ครับ
เบอร์หนึ่ง 095ครับผม
095
584
584
0283ครับผม
0283 Facebook พี่กะถาวรหอมวันเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วผมขึ้นรายละเอียดให้นะครับแต่ละตัวอยู่นี่กะบางตัวก็ผสมไว้รอตรวจนะครับผมเอาไปรุ่นราคากับสิตัวทองพันกับราคาเก่านะครับผม
แม่นครับผม แม่นครับผม
เอานะครับถือว่าเป็นอะไรพี่น้องเฮามักตัวใดก็โทรมาหาพี่ถาวรได้นะครับมาเบิ่งตัวจริงได้กับบ้าน นะครับผม โขงกุดหวาย
แม่นครับผม
ตำบลเกิ่งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามมื้อนี้ก็ที่ถาวรฟาร์มมหาสารคามกับจากราพี่น้องประจำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องอยากเบิ่งว่าใหญ่ใส่อยากแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวพามาหาพี่ถาวรเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งพี่ถาวรและก็เฮาทีมงานลูกข้าวเหนียวเสียอีสานจากลาพี่น้องประจำนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม